น้องจะต้องจบม.6 หลักสูตรไทยในระบบ ยังมีการกำหนดเกรดเฉลี่ยรายกลุ่มสาระการเรียนรู้ น้องสามารถเลือกยื่นด้วยคะแนนวิชาใดวิชาหนึ่งได้ ไม่ใช่เกณฑ์คะแนนขั้นต่ำที่น้องจะต้องทำให้ได้ ก่อนน้องจะไปดูคลิปนี้ ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของ U Passion Group และติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ upassiononline ทางด้านล่างนี้ได้นะครับ ไม่อยากตกม้าตายรอบ 3 ต้องมาดูคลิปนี้กันครับ สำหรับน้อง ๆ ที่จะเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ตอนนี้ทปอ ได้รวบรวมข้อมูลการสมัครทั้งรอบ 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 เอาไว้ในเว็บไซต์ของ mytcas น้องสามารถเข้าไปที่เว็บ mytcas เลือกเมนูตรงหลักสูตร แล้วก็ไปเลือกรายชื่อมหาวิทยาลัยได้เลย ก็จะมีรายชื่อคณะทั้งหมดที่เปิดรับในปีนี้ แต่ละรอบก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป แต่ที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือในรอบที่ 3 ของแต่ละสาขา มีเกณฑ์อะไรก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย บางอันดูแล้วก็ยังงงๆไม่เข้าใจ เดี๋ยววันนี้พี่โจมาเคลียร์ข้อสงสัยให้ฟังกันแบบละเอียดเลยครับ ถ้าน้องกดเข้ามาในรายละเอียดของรอบที่ 3 มันก็จะมีข้อมูลหลักๆเนี่ยที่น้องจะต้องดูเนี่ยอยู่ตรง 2 ส่วนด้วยกัน 1 เลยก็คือเรื่องของคุณสมบัติ และอันที่ 2 ก็คือเรื่องของการคำนวณคะแนนนะ พี่โจจะมาเริ่มจากการคำนวณคะแนนก่อนเลยนะครับ อย่างตัวอย่างของคณะนี้จะบอกรายชื่อวิชาที่น้องจะต้องสอบ และค่าน้ำหนักคะแนนที่ใช้อย่างเช่นเขาเขียนเลยว่า TGAT เนี่ย 50% A Level สังคมศาสตร์ 10% A Level ภาษาไทย 10% A Level ภาษาอังกฤษ 20% และมีวิชา A Level คณิตศาสตร์ประยุกต์ 1 หรือประยุกต์ 2 อีก 10% นี่ก็จะเป็นการกำหนดว่าน้องจะต้องสอบวิชาอะไรบ้าง ส่วนค่าคะแนนน้ำหนักข้างหลังที่น้องเห็นเนี่ยพี่โจขอย้ำนะ ไม่ใช่เกณฑ์คะแนนขั้นต่ำที่น้องจะต้องทำให้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าเขาให้ความสำคัญกับวิชาไหนมากหรือน้อยกว่ากัน อย่างเช่นถ้าเราดูทั้งหมดเนี่ยเขาทุ่มค่าน้ำหนักไปอยู่ที่วิชา TGAT เนี่ยถึง 50% ในขณะที่วิชาอื่นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% เท่านั้นเอง แปลว่าถ้าเกิดน้องทำคะแนน TGAT เพิ่มได้อีก 1 ข้อ จะเปรียบเสมือนทำวิชาอื่นเนี่ยเพิ่มได้ถึง 5 คะแนนเลยนะ ฉะนั้นเวลาที่เราเห็นเกณฑ์ของที่เราจะต้องสอบเหล่านี้ มันจะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องสอบวิชาอะไร และเราควรจะทุ่มเทและไปเน้นที่วิชาอะไรเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าน้องเล็งสาขาวิชาไหนไว้ อยากให้น้องมาเช็คเกณฑ์คะแนนตัวนี้ให้ดีๆก่อนนะครับ จะได้เตรียมตัวกันได้ถูกนะฮะ ส่วนด้านบนนะครับคือเรื่องของคุณสมบัติ อันนี้แหละเป็นตัวที่ทำหลายๆ คนงงแล้วก็ไปกันต่อไม่ถูก หลักๆ เลยเรื่องของคุณสมบัติก็จะมีการกำหนดว่าน้องจะต้องจบมาจากหลักสูตรอะไรยกตัวอย่างเช่น เป็นม.6 ในระบบ หรือว่าสามารถสอบเทียบกศน สอบเทียบหลักสูตร GED เด็กอาชีวศึกษาสามารถสมัครได้ไหม รวมถึงหลักสูตรนานาชาติจบมาสามารถสมัครสาขานี้ได้หรือไม่ บางคณะวิชาอาจจะมีการกำหนด GPA ขั้นต่ำรวมถึงอย่างอื่นอีกเพียบเลย เดี๋ยวพี่โจ้แยกเป็นหัวข้อประเด็นต่างๆ โดยสรุปให้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของสาขาวิชาเทคนิคการแพทย์ น้องจะเห็นเลยนะครับว่าเนี่ยเขาจะรับน้องที่จบจากหลักสูตรแกนกลาง แปลว่าน้องจะต้องจบม.6 หลักสูตรไทยในระบบ หลักสูตรนี้ไม่รับคนที่จบมาจากหลักสูตรนานาชาติ รวมไปถึงคนที่จบมาจากอาชีวศึกษา การสอบเทียบ GED และการสอบเทียบกศนนะครับ นอกจากนี้ยังบอกไว้อีกว่าเกรดเฉลี่ยขั้นต่ำหรือ GPAX ที่น้องจะต้องได้ก็คือ 2.5 ขึ้นไป และ2บรรทัดสุดท้ายอันนี้สำคัญมากๆเลย เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าจำนวนหน่วยกิตของกลุ่มสาระการเรียนรู้ของคณิตศาสตร์ต้องไม่ต่ำกว่า 12 หน่วยกิต และกลุ่มวิทยาศาสตร์ไม่ต่ำกว่า 22 หน่วยกิต แสดงว่าหลักสูตรนี้รับเฉพาะเด็กวิทย์คณิตเท่านั้น เพราะว่าถ้าน้องเรียนทางสายศิลป์เนี่ยจำนวนหน่วยกิตของวิชาวิทยาศาสตร์จะไม่ถึง 22 หน่วย หรือบางสาขาวิชานอกจากการกำหนด GPAX รวมแล้วเนี่ยยังมีการกำหนดเกรดเฉลี่ยรายกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ นอกจากจะมีการกำหนด GPAX รวมขั้นต่ำอยู่ที่ 2.5 แล้ว ยังมีการกำหนด GPAX ขั้นต่ำในแต่ละกลุ่มรายวิชา อย่างเช่นคณิตศาสตร์ไม่ต่ำกว่า 2.5 กลุ่มวิทยาศาสตร์ไม่ต่ำกว่า 2.5 กลุ่มภาษาต่างประเทศไม่ต่ำกว่า 2.5 เพราะฉะนั้นเช็คเกณฑ์คุณสมบัติให้ดีๆนะครับ หรือถ้าบางหลักสูตรน้องเจอคำพูดนี้ต้องสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษาปัจจุบันเท่านั้น หมายความว่าเขาไม่รับเด็กซิ่วก็คืออย่างปีการศึกษา 66 เนี่ยก็ต้องเป็นเด็กที่จบม.6 ในปีการศึกษา 66 สอบเป็นปีแรกเท่านั้น คนที่จบปีการศึกษามาก่อนหน้านี้ก็ไม่สามารถที่จะสมัครสาขาวิชานี้ได้นั่นเองนะครับ เรื่องที่2นะครับคือเรื่องของเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำแต่ละวิชาที่กำหนดไว้อย่างยกตัวอย่างตัวนี้เลย ในเนี้ยจะมีการกำหนดเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำอยู่ที่วิชา TGAT เนี่ยไม่ต่ำกว่า 30 คะแนน ก็แปลว่าน้องต้องทำคะแนนได้เกินถึงจะสามารถยื่นสมัครสาขาวิชานี้ได้ รวมถึงวิชา A-Level คณิตศาสตร์ประยุกต์ 1 หรือ 2 ต้องไม่ต่ำกว่า 20 คะแนน ที่เขาใช้คำว่าหรือแปลว่าน้องสามารถเลือกยื่นด้วยคะแนนวิชาใดวิชาหนึ่งได้นั่นเองนะครับหรือบางสาขาวิชาน้องอาจจะเจอแบบนี้เขียนว่าคะแนนขั้นต่ำอย่างเช่นวิชา TGAT เนี่ยอยู่ที่ 1 คะแนน เอ๊ะเขาจะดูถูกความสามารถเด็กๆเกินไปหรือเปล่าว่า 1 คะแนนเนี่ยนะใครเขาก็ทำได้ จริงๆแล้วการที่เขียนขั้นต่ำไว้ 1 คะแนนแบบนี้แปลว่าน้องจะต้องมีคะแนนวิชานี้มายื่น แปลว่าถ้าน้องไม่ได้สมัครสอบวิชานี้ไว้ ไม่มีสักคะแนนไม่สามารถยื่นสาขาวิชานี้ได้ครับ หรืออย่างสาขาวิชานี้จะมีบรรทัดสุดท้ายเขียนไว้ว่ามีผลรวมคะแนนของทั้ง 3 วิชาคือชีววิทยา เคมี และภาษาอังกฤษไม่ต่ำกว่า 90 คะแนน แปลว่าน้องจะทำวิชาไหนได้กี่คะแนนก็ได้ แต่ว่าขอให้ผลรวมออกมาเกิน 90 คะแนน แต่ถ้าเกิดอย่างคณะเนี้ยเขามีเขียนไว้ด้านบนอีกว่าคะแนนขั้นต่ำในแต่ละวิชาเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ เคมีเขาเขียนไว้เลยว่าไม่ต่ำกว่า 20 คะแนน ชีวะไม่ต่ำกว่า 30 คะแนน และภาษาอังกฤษไม่ต่ำกว่า 40 คะแนน เพราะฉะนั้นต้องทำให้เกินเกณฑ์นะครับ จึงจะสามารถสมัครได้ นอกจากนี้นะครับมีอีกหนึ่งเกณฑ์เลยที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยสังเกตพี่โจยกตัวอย่างเป็นของมสวคณะสังคมศาสตร์สาขาวิชานิติศาสตร์ลำดับขั้นต่ำในการเลือกสาขาแล้วมีเลข5หมายความว่ายังไงเวลาที่น้องเลือกลำดับในรอบที่3น้องจะเลือกได้ทั้งหมด10อันดับน้องจะเอาสาขาวิชานี้ของนิติมสวเนี่ยไว้ที่ลำดับใดก็ได้แต่ต้องไม่เกินลำดับที่5หมายความว่า1ได้2ได้3ได้4ได้และ5ได้แต่ตั้งแต่ลำดับที่6เป็นต้นไปไม่สามารถที่จะเอาคณะสาขาวิชานี้ไปใส่ไว้ได้ฉะนั้นถ้าเกิดน้องเล็งไว้ว่าจะเข้าสาขาวิชาไหนที่มีการกำหนดคุณสมบัติข้อนี้น้องก็จะต้องเลือกลำดับเอาไว้ให้ดีๆนะครับไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ และที่เจ๋งมากๆในปี 66 ของเว็บไซต์ mytcas ก็คือจะมีการรวบรวมสถิติของปีเก่าก็คือปี 65 เอาไว้ด้วยในรอบที่ 3 อย่างเช่นถ้าน้องกดลงมาถึงด้านล่างเลยสถิติของ TCAS นะจะมีตั้งแต่สถิติคะแนนต่ำสุดและสูงสุดตั้งแต่ประมวลผลครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2จำนวนรับในปี 65 รวมไปถึงในปี 65 นั้นใช้เกณฑ์สอบวิชาอะไรและค่าน้ำหนักเท่าไหร่บ้างทำให้น้องสามารถเปรียบเทียบข้อมูลย้อนหลังได้ซึ่งอันเนี้ยพี่บอกเลยว่าเป็นความเจ๋งมากๆของเว็บ mytcas ลองเข้าไปศึกษากันดูให้ดีๆนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดเลยในการเตรียมตัวนะครับถ้าใครอยากจะเข้าคณะสาขาวิชาไหนไปเช็คเกณฑ์ในแต่ละรอบให้ดีโดยเฉพาะยิ่งรอบ3นะครับจะได้ไม่ตกม้าตายแต่ถ้าใครยังมีข้อสงสัยในเรื่องอะไรอยากให้พี่โจเอามาเล่าให้ฟังอีกเขียนคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้ว EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามชมกันให้ดีๆและถ้าน้องชอบคลิปนี้นะฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของ U Passion Group รวมถึงติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของ upassiononline กันได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับ EP นี้พี่โจไปก่อนแล้วบาย สารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบ
ถามใครจะตอบดี
นั่นก็เพื่อนโน่นก็ครู
นุ่นกับพี่ แต่นี่โค้ชเอง
แต่นี่โค้ชเองวันนี้มาในรูปแบบของหนังสือแล้วมีจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
อย่าลืมจับจองกันนะ